ครับผมสวัสดีครับผมคลิปนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับผมคลิปนี้เราจะมาเล่ารูปแบบของโจรครับผมเนาะโจรลักขโมยแล้วก็เข้ามาทำลายเขาเรียกว่ามาทำลาย เข้ามาทำให้เราเดือดร้อนเข้ามาทำให้เราหงุดหงิดเข้ามาทำให้ สิ่งต่างๆที่เป็นอะไรที่มันทำให้ เขาเรียกว่าทำให้ผิดพลาดกันหรือว่าทำให้หลายๆอย่างมันไม่ดีประมาณนี้ครับผมเนาะในรูปของสภาพสิ่งแวดล้อมและสังคมก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับผมเนาะผมอยู่บ้านชนบทครับผมเนาะอยู่ชนบทแต่อยู่ในตัวหมู่บ้านครับผมเนาะบ้านท่าสามัคคีครับผมเนาะแต่ว่ารูปแบบที่มันมีศักยภาพ ได้การปกครองมากครับผมเนาะหมู่บ้านผมได้การปกครองครับผมในรูปแบบของการปกครองในรูปแบบของ เอ่อกรมการปกครอง สายกรมสายการปกครองในรูปแบบของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยครับผมและกรรมาธิการได้ศักยภาพในรูปแบบของการพัฒนาในรูปแบบของการปกครองมากครับผมเนาะก็ปลอดภัยมั่นคงครับไม่มีความมั่นคงเลยสภ.กุจับก็ไม่มีความมั่นคงเท่าไหร่ครับผมเนาะก็ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ครับผมเนาะเรามาดูนี้ครับผมเนาะวันนั้นเราไปแจ้งความครับผมเพราะว่ามีอะไรหลายอย่างหายครับผมเนาะทั้งของหายทั้งเข้ามาทำลายทรัพย์สินของเราและก็มาย้ายสิ่งของแล้วก็มาขโมยเล็กๆน้อยๆทำให้เป็นเป็นอะไรให้เราเดือดดาลโกรธโกรธแล้วก็ทำโน่นนี่นั่นไม่ดีกับสภาวะสังคมคนรอบข้างและสภาวะสิ่งแวดล้อมประมาณนี้ครับผมนะทำให้เราเดือดดาลครับผมเนาะก็เป็นหลายอย่างครับผมเนาะ หลักๆด้วยหลักๆรวมๆแล้วก็เป็นคนติดยาครับผมเนาะคนติดยาครับผมคนติดยาอยู่ข้างบ้านอยู่แถวแถวบ้านนี้ครับผมคนติดยาขายยาคนติดยาครับผมเนาะแล้วก็คนอิจฉา คนขี้อิจฉาริษยาก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะเรามาดูนี้ก่อนครับผมเนาะสำนักงานสำนักงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติรายงานประจำวัน รับแจ้งเป็นหลักฐานสถาสถานีตำรวจภูธรกุจับตำ ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีครับผมเนาะตำรวจภูมิภาคสี่ครับผมเนาะ ลงวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดครับผมเนาะเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาทีอ่าครับผมเนาะอ่าก็คนรับแจ้งอ่าว่ามีคนเข้ามาในบ้าน อ่าแล้วก็มาขโมยทรัพย์สินแล้วก็มาทำลายทรัพย์สินทำความเสียหายครับผมเนาะอ่ามาบ่อยครั้งบ่อยครั้งครับผมเนาะแล้วก็ไม่เห็นตัวเวลาเราออกไปแล้วก็เข้ามาหรือเวลาเราอยู่ก็เข้ามาประมาณนี้ครับผมเนาะไม่มีรั้วกั้นอ่ามีรั้วกั้นก็เข้ามาโดยอ่าพลการครับผมเนาะยามวิกาลหรือยังไม่ยามวิกาลหรือมีคนอยู่ประมาณนี้โดยไม่รับได้รับอนุญาตก็ผิดกฎหมายครับผมเนาะก็โทษฐานขโมยอ่าโทษฐานขโมย หรือประทุษร้ายและก็ มีการรุกบุกรุกสถานที่อ่าแต่ไม่ได้บุกรุกในเรื่องของส่วนบุคคลแต่ถ้าบุกรุกส่วนบุคคลก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับบุคคลเนาะอ่าบุกรุกสถานที่อันนี้คือรูปแบบของบุกรุกสถานที่ครับผมนะแจ้งความไว้ว่าอ่าบุกรุกสถานที่ครับผมเนาะอ่าก็ลงบันทึกไว้แล้วแต่ยังไม่มีข้อมูลใดๆครับผมเนาะเขากำลังตรวจกล้องวงจรปิดอยู่ว่ามีใครบ้างที่แปลกหน้าหรือมีใครบ้างที่เข้าออกในรูปแบบของพื้นที่บ้าน ท่าสามัคคีครับผมเนาะตำบลกุจับอำเภอกุจับจังหวัดอุดรธานีครับผมเนาะคนที่รับ คนที่รับแจ้งความคือ คือร้อยตำรวจเอกเสถียรครับผมเนาะนี่ครับผมร้อยตำรวจเอกเสถียรวงหาจากตำแหน่งรองสวสืบสวนครับผมเนาะสภ.กุดจับอ่าสภ.กุดจับครับผมเนาะ จังหวัดอุดรธานีครับผมลงลงบันทึกแจ้งความครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งหลักฐานครับผมเนาะไว้ว่าเขาจะตรวจสอบให้เราเป็นประชาชนคนที่เสียภาษีครับผมเนาะเสียภาษีโดยที่ไม่มีคอร์รัปชันเสียภาษีโดยที่ชอบธรรมครับผมเนาะโดยที่ไม่แกล้งแกล้งโดนกลั่นแกล้งครับผมเนาะและก็ไม่มีคนทำแทนหรือคนทำแทนประมาณนี้ไม่มีคนทำแทนประมาณนี้ครับผมเนาะมี ศักยภาพที่ ถูกเหลื่อมล้ำในรูปแบบของบุกรุกสถานที่ปูชนียสถานครับผมไม่ใช่ปูชนียสถานครับผมเนาะบุกรุกสถานที่ครับผมเนาะอ่าต่อต่อมาก็เอ่อมันเป็นในรูปแบบของบ่อยครั้งบ่อยครั้งทำอะไรก็ไม่ได้ทำโน่นนี่นั่นอ่าฝ่ายปกครองในรูปแบบของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็งงงี่เง่าครับผมเนาะไม่มีศักยภาพใดๆเลยทำอะไรก็ตกหลุมตกล่อเขาหรือว่าไปตามเขาเขาประมาณนี้ครับผมในคนที่อ่า คนที่อยู่ภายใต้การปกครองก็ไม่มีความปลอดภัยครับผมเนาะครับผมเนาะผมนายสังเวียนทวีจันทร์ก็ไปแจ้งความไว้แล้วครับผมเนาะก็มันโดนกลั่นแกล้งบ่อยครั้งบ่อยครั้งก็ไม่ไม่นี่เท่าไหร่ครับผมเนาะก็เข้าไปแจ้งความครับผมเนาะแต่ว่าก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเขาไม่ให้ใบครับผมเนาะก็รับเรื่องไว้เฉยๆครับผมเนาะแต่ถ้าได้ใบมาก็เป็นอีกรูปแบบถ้าก็จะดีครับผมเนาะบันทึกเป็นไว้เป็นหลักฐานให้กับเราว่ามีศักยภาพที่ไปแจ้งความแล้วมีคนที่เข้ามาทำร้ายเราหรือจะเอาผิดก็เป็นเหตุบุกรุกหรือว่าทำร้ายหรือว่าเข้ามาใส่ร้ายเอาเข้ามาทำลายทรัพย์สินของเราหรือว่าข้าวของเสียหาย หรือว่าขโมยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผมเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับผมคลิปนี้กรมการปกครองหรือว่ารูปแบบของสถานที่ที่มีศักยภาพที่ไม่ถูกปิดมิดชิดก็มันมันชนบทครับผมเนาะอาจะให้ปิดมิดชิดมีกล้องวงจรปิดคนจนคนที่ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวมันก็เป็นอย่างนี้ครับผมเนาะอาจจะให้ปิดมิดชิดมันก็ไม่ไม่ได้เท่าไหร่ครับผมเนาะมีกล้องวงจรปิดก็เหมือนไม่มีครับผมโดนแฮ็กประมาณนี้ก็ หลายอย่างครับผมเนาะครับผมกล้องวงจรปิดก็มีครับผมนนกล้องวงจรปิดครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับผมเนาะอ่าก็มีสองตัวครับผมเนาะก็บางครั้งก็โดนแฮกก็เอาออกแล้วครับผมเนาะไม่มีศักยภาพใดๆเลยครับผมคนที่จะเข้ามาทำจริงๆก็เป็นอย่างนี้ครับผมเนาะก็ฝากไปด้วยครับผมเนาะขี้เหล้าขี้ยาเมาเหล้าเมายาครับผมเนาะก็ฝากตำรวจด้วยแล้วก็กรมการปกครองด้วยครับผมเนาะเป็นลูกหลานใครหรือว่าเป็นญาติใครก็จับได้ด้วยครับผมเนาะก็ให้เบาะแสหรือว่าทำร้ายด้วยครับผมเนาะทำอย่าอย่าอย่าส่งเสริมกันมากนักขนาดนั้นครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะก็เอาไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมเนาะสวัสดีครับ